ใส่ผมด้วย
ตัวเองด้วยเหรอ
สงสัยจำผมไม่ได้หรือเปล่ามาแล้ว
จะไม่ได้นะมั้งมานานแล้วนานแล้วหลายวัน
มาแล้วไม่มาแล้วเออทำอะไรมา
เรียน
เรามองไอ้ไอ้พวกนี้มันทำอะไรกันดิ เสก
สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารัก ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาในช่อง ELEPHANT WORLD ครับ วันนี้เราพา
นอนซะ
มาดูน้องบัวบานกับซีอิลิ
ขี่ดูสิ
ตอนนี้ก็
เอ๊ะเบิ้งเอ๊ะ
กำลังฝนตกหยุดครับ ช่วงกำลังเย็นๆครับกำลังฝนตกหยุดครับ
เอาเอ๊ะหน่อย
ก็บัวบานก็
ให้เสกขี่เลยสิ
เปื้อนโคลนเต็มเลยครับ
ไม่คอขึ้นแล้วเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สำลักขนม คืออะไรวะ
ขี่รถในน้ำมันหมด
วันนี้บัวบานก็ หล่อมากเลย กลายเป็นมุมแมมหมดแล้วครับ เอออะไรปักขาเนี่ย
ยังไม่ได้ส่งแขก
วันนี้ก็มี เอฟ ซี ครับมาหาบัวบานนะครับ
แขกยังไม่ไป เออ ยังคิดถึงแขกอยู่
นี่ไอ้ ถ่ายเจ๊เขานี่นะ
ไปก่อนนะครับจ้าจ้าจ้าโชคดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ เอฟ ซี ก็จะกลับบ้านแล้วครับ
จ้า
ควานอยู่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็เดินถ่ายใกล้แล้วครับ
ยายช้างเอ้ยช่วยลูกช่วยหลานช่วยพี่น้องเด้อให้มีแต่สุขได้ลาภเด้อไปไหนให้มีแต่สุขได้ใจชนะ
มาแล้ว อะไร อะไร <laughs> ไหนครับช่องอะไรครับคุณ
ช่องพายตองเพชรครับ
มาทำอะไรครับ
มาเป็นเพื่อนคุณครับ
<laughs> มาเพื่อนผมเหรอครับ ไม่ใช่คุณอยากมาเองเหรอครับ
มาครับผมแบบรู้จักอยาก
นี่ก็คือบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะ แจ๋วเลย ก็จะแจ๋วหน่อยนะครับ
นอนที่บ้านยายเลย
บ้านก็ ถูหนักเลย
<laughs>
ตอนนี้เสกลิเอาน้ำให้บัวบานกินครับ สงสัยจะไม่กินนะครับ เพราะว่า หนาว เอฟ ซี ก็เดินทางกลับบ้านแล้วครับ ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยครับผม
บาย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  บาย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 สูงสูงบายบาย
บ๊ายบาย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 
อ๋อ
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
เฟซ เฟซบุ๊กเหรอ
สูงกดสูงบายบายสูง
ว่ารันยูกดรักครับผม
บายบาย
ครับด้วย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 
เสียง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 ประมาณเสียง
E
จอดรถไว้ตรงไหนป่ะ
เสียงเสียง
ไหน
ข้างเขา
เออเห็นละ
นั่นแหละครับ
เดี๋ยวเรามาดูเซกิริกำลังทำอะไรครับ
กดเพิ่มเติมมันจะมีเป็นเฟซบุ๊กผมอยู่ครับที่กดครับ
โอ้โหมืดอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆมากแล้วนะครับ แล้วก็มาถ่ายคลิปนะครับให้ เอฟซี
ติดแน่นนะเตเสก
ได้รับชมกัน เพราะว่าฝนกำลังหยุด
แน่นคักแล้ว
กำลังหยุดตกนะ
ติดแน่นบ่
ไม่ค่อยไปไหน
บ่ค่อยแน่นปานใดติดให้แน่นยกขึ้น แน่นนอกติดแน่นแน่น มันจะได้
ขาหลัง ขึ้นมาได้เหรอ
เอาขึ้นในเบิ้งขึ้นในเบิ้งขึ้นได้มั้งเนาะขึ้นได้มั้งเนาะ
ขึ้นได้เลย yes นะ ฮะ
ครับเสียอีขึ้นขาหลังนะครับ
เอาขึ้นได้อีก
จังหวะมันนี่กระโดดพุดขึ้นทันเวลามัน
ยกขาการไปดู
ขายกขายกขา
ยกขาเออยกขา
อยู่ขาสูง
ขาขายกยก
อยู่ขา
เฮ้ยเอ็งจะลอยเหมือนเสี่ยวไว้ด้วย เสี่ยวไว้นี่เขาลอยเล่นนะนะ
อยู่ขา อยู่ขาสูง
ขาด้วยยกขา
โอ้แต่คอเล็กมากเลยครับ
ขาสูงขาขาสูงขายกขายกยก ยก
เซกิริจะขึ้น
ยกขา
ขาหลังนะครับ มันแจ๋วมากเลยท่านผู้ชม
เออสูงสูงเอาเอา เอาสูงสูง
แจ๋วนะ
สูงสูง สูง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  สูงพุทกระโดดแล่นมาพุทยิบ พุทสูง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  สูง สูง สูงสูงสูง
ได้นะ
ขึ้นขึ้นได้ไหมเนี่ย
ถึงเมื่อไหร่วะ ไม่ไหนขึ้นขึ้นเลยวะ
จังหวะมันเด้อจังหวะ
ไปหยอกมันหน่อย จะไม่ได้
คนเฮาเนาะ
ช่วงน้ำหนักของแรงพุทธเลยไหม
เอาแล้ว
นอนแล้ว นอนให้ เสกอิริขึ้นแล้วครับ
ครับทีนี้
เมื่อกี้ขึ้นขาหลังไม่ได้ ให้นอนลงเลย
ผมมีนะข้างเลย
เดี๋ยวเขาเหรอ
<laughs>
เล่นกันแล้วครับ เอออย่ากระโดดอย่ากระโดด
โอ้ยนอนแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้คือบ่ค่อยมีเห็ดมีหอง
เป็นยัง
แก้ว
ข้อใหญ่อีหลีวะ ใหญ่กว่าพี่
ฮะ
ข้อใหญ่กว่าพี่
ที่นี่นะ
เออ ตามที่อยากเคยขี่อ่ะ
ข้อไง ปลาข้อไงครับ
ที่อยู่ที่ช้างวุนพูดอะไรสวยหรือว่า
ไทย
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 ไทยครับ
อืม
ห้องผมพูดไทยแต่ห้องอื่นพูดสวยครับ
ไปไป ตัดต้นไม้ไปมาก่อสร้างให้เด้อ
สวยทั้งบ้านเลยบ่
ไม่รู้ครับ
ของกล้วย
ไม่ ลาวด้วย
พูด พูดเป็นอยู่ครับ แต่ว่าไม่พูด
อืมใช่แล้ว
เสกลงเสกเอ้ยเดี๋ยวระวังเด้อ
<laughs>
เอ๊ะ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  เอ๊ะ
หยอกกันแล้วครับ
เปรี้ยวใหม่อยู่ใส่พ่อใหญ่
เยี่ย
อยู่ข้างนะ
จ้าบอีหลีเลยครับ
ข้างอยู่หน้านะ
แจ๋วเลย
เดี๋ยว
<laughs>
อืมอืม
แจ๋ว
เอ๊ะ
เนี่ยจะลองขึ้นใหม่อีกทีครับ ยังไงครับ จะขึ้นได้ไหม โอ้จะขึ้นได้ไหม
ดูดูดูนะครับดูนะครับดูนะครับ
นี่นี่คือค่อยเล่น เดี๋ยวนี้บ่ค่อยกิน
เสกครับ ให้คนไปรถครับ เสกมาบอก ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเราบางเลย
เสียงเยอะค่ะ
พูดถึงเหรอเอ้า แล้วมีคนรู้จักคุณไหมฮะ
ค่ะเยอะเลยค่ะ
ฮะ
อันนี้กลุ่มกอค่ะเอ้ยกลุ่มขอครับ
ผมขอพรุ่งนี้ไปเรียนไหมครับ
ได้ไหมคะ
ต้องอยู่ดูช้างใช่ไหม
ค่ะ
โอ้
เฮ้ยสูง
ยอดเลยครับ
สูง
ดูดิ
สูง
เฮ้ย
สูง
เสนี่พยายามจะขึ้นขาหลังให้ได้ครับ บัวบานครับ อยู่ได้ขึ้นแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
<laughs>
ยังไง
อ้วนขึ้นไหมเสก ไอ้บารมีมันใหญ่ขนาดนี้ไหมเท่ากันไหม
มันก็
สูสี
ครับประมาณนี้แหละครับ
อืม
แต่ว่าบัวบานมันใหญ่กว่าครับ
มันยืดเร็วกว่า
ความสูงก็อาจจะเท่ากันแต่ว่า มันความใหญ่มันใหญ่กว่า
อ๋อ อ๋ออ๋อมาดูแล้ว
ปกติ
เต็มเลย
ของผมนี่เขาจะนอนใช่ไหม วันนี้ไม่นอนเลย สงสัยจำผมไม่ได้ มาเรียนประมาณสามวัน
เรียนสามวันจำเสกไม่ได้
ใช่
เมื่อวานมานอนไหม
นอนไหน
อืมอืม เรียนสามวันจำเสกไม่ได้
เมื่อวานมาหาอยู่
เช็คพรุ่งนี้ได้ไปเรียนไหม
ไม่ได้ไป
ดียังวะ
ช้างคุณไปไหม
ไปครับ
ไก่
ไปทุกวัน
ครับ
เลิกบ่ายสอง
แต่เลิกบ่ายสองทุกวันเลย
เออ อันนี้เขาไปเรียนสามวันหยุดเจ็ดวัน
ของผมนี่
ไม่แต่ไปเรียนห้าวันหยุด
แบบ ตอนเช้าเรียนแค่สามวิชานะ
ทำไมพี่ไปพี่ไม่เคยได้เรียนเลยวะ
เออ
โรงเรียนนะ จะเล่นนะ
ใช่ตอนบ่ายเราเรียนหนึ่งวิชาแล้วก็เล่นตลอด
เออ
เลิกเรียนบ่ายสองเนาะ <laughs> จับ
พอยังพอยัง
อุ้ยขึ้นมาแล้ว ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ให้รับชมกันเพียงเท่านี้นะครับ ไหนปิดช่องให้หน่อยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
สับตะไคร้เสปลายเยอะๆเลย
ใส่หัวหอมด้วยนะครับ ช่องพายทองเพชรและช่องอะไรครับ
กินเฟนมือครับ
ELEPHANT WORLD ด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ